พบกับ Foxy Gamer ครับ ก็ เราจะ มา ลบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ นะครับมีชีวิตนั้นก็เริ่มใหม่หมดเลย เราต้องหาไบโอมที่ดีๆไบโอมนั้นมันโหดเกิน นี่แหละไบโอมที่ต้องการ เร็วๆดิ เสียงดังขึ้น ตัดไม้ มา ก็เอามาค่ะวันนี้เศร้าๆ ทางแมงอะ ทำเสียงเองด้วย ขอโทษ นะครับก็ อย่างที่บอกในเกมอะไรนี่แหละ เดี๋ยวนะครับสร้างเซิร์ฟใหม่เลย นะ โอเค มันก็ไปอมเดิมเปล่าวะ ดูนะอมเดิมพุงพุงพุง พุงพุงพุงไม่อมลมชัว แอปเปิ้ล ไอ้หนูแอปเปิ้ล แจ้งยินอยู่ โยโยโย เก็บไม้ให้เยอะที่สุดในวันนี้ ถ้าไม่เยอะก็ช่างมัน เร็วก่อนที่มันจะตอนกลางคืน อย่าพูดที่เสียเวลาอ๋อไม่ อย่าพูดมากนะ คลิปนี้อาจจะโคตรสั้นเลย อ๋อเราก็มาก็อยู่ในภาค6เอ้ยภาค2นะ แต่อมนั้นมันไม่เชื่อ ใกล้ตอนกลางคืนนะดูพระอาทิตย์ดิ นะครับ แม่งตอนโคตรเร็วเลย หรือว่าเราพูดมากวะ ไม่รู้ดิ นายโย เดี๋ยวก็ มาสร้างบ้านเนาะ สร้างบ้านโยโย่ก่อน คือทำบ้านโยโย่ก่อนนะ แล้วนะ เมื่อกี้ก็ผมนำ เสียงเศรษฐี กับ ไอ้นี่นะ ไกลใครเสียงโต๊ด ครับ โปรโมทว่าไอ้เชี่ยไม่ได้โปรโมทนั่นไงชัวร์ป่ะ แกะ คอยนะครับเราจะไม่ฆ่าแกะ เป็นไงวะแกะเราชอบแกะนะ นะครับ เปิดของมาข้างบน เตาเผา เดี๋ยวก็พอป่ะ เวียนหัว วางสแลบมา ไม่กูวางอะไรของกูเนี่ย กูเป หรือเปแปลว่าปัญญาอ่อน บ้านจำลอง ทำประตูก่อนนะครับ ประตู สัตว์ แย่ เราก็ ตกใจกันแล้วเรานะ เก็บของกัน เรา ไม่วิ่งมานะ โยโย่ กันไปเรา ก็ เอาเดินนะไปเรา เดี๋ยวเราทำเป็นทางเดินนะ ถ้าเรามีของเยอะแล้ว บายเรียบ น่า พับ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  ทำไฟใหม่ก็ได้ เอามา เซเว่นอีเลเว่นทำไมถึงพูดว่า ตอนคืน อ๋อ ยันก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ เย้บ๊ายบายแค่นั้นแหละคลิปเนี้ย โย